บางครั้งความตายก็ไม่สามารถทำลายร่างกายของมนุษย์ได้ ที่เทือกเขาแอนดีส ประเทศเปรู มีการค้นพบ Juanita หรือไอซ์เมเดน ร่างของหญิงสาววัยประมาณ 14 ปี ที่ถูกแช่แข็งอยู่ในหิมะยาวนานกว่า 500 ปี ผิวหน้าและเส้นผมยังคงสภาพดี แต่เมื่อเข้าซีทีสแกนกลับพบว่ากะโหลกของเธอแตกอย่างรุนแรง คาดว่าโดนตีเพื่อพิธีบูชายัญ เพราะรอบๆศพยังพบเครื่องปั้นและของบูชาที่ชาวอินคาใช้เซ่นสังเวยเทพเจ้า และไม่ไกลกันนักในประเทศอาร์เจนตินา ก็พบมัมมี่เด็กหญิงวัย 7 ขวบ ร่างนั่งสงบนิ่ง มือวางบนตัก เส้นผมถักเปียเรียบร้อย ยังมีเลือดอยู่ในหลอดเลือด และปอดยังมีเนื้อเยื่อสีชมพู จากการตรวจสอบก็พบแอลกอฮอล์และใบโคคาในร่าง เชื่อว่าถูกให้กินเพื่อทำให้สงบก่อนถูกปล่อยให้ตายอย่างเงียบๆบนภูเขา ทั้งสองร่างเป็นหลักฐานอันน่าขนลุกของพิธีบูชายัญบนภูเขาสูง ที่ชาวอินคาเชื่อกันว่าจะทำให้เทพเจ้าที่อยู่บนภูเขาและท้องฟ้าช่วยปกป้องหมู่บ้าน